เวลา 8:42 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่ 2ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายจาก 18 คณะ 3 วิทยาลัย อาทิ คณะเทคโนโลยีทางทะเล คณะอัญมณี คณะดนตรีและการแสดง คณะการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร คณะสหเวชศาสตร์ และวิทยาลัยวิทยาการวิจัย และวิทยาการปัญญา รวม 3,298 คน จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษา โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และการบริหารกิจการมหาวิทยาลัย ในปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาจากราชอาณาจักรกัมพูชา ในโครงการทุนพระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษา แก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามพระราชดำริสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก 1 คน ปริญญาโท 2 คน และปริญญาตรี 6 คน ทุกคนได้นำความรู้และประสบการณ์ไปประกอบอาชีพ ตรงตามความรู้ที่ได้ศึกษามา สำหรับศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยบูรพาตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรใน 7 จังหวัดภาคตะวันออกดำเนินงานให้คำปรึกษาจัดอบรมแก่โรงเรียนสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นมี ISPG สถานีบูรพาเป็นฐานข้อมูลและเว็บแอปพลิเคชัน รวบรวมข้อมูลทรัพยากรชีวภาพทรัพยากรกายภาพและมรดกทางวัฒนธรรมเป็นระบบสืบค้นที่ทันสมัยช่วยให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายอาทิโครงการการย้ายปลูกหญ้าทะเลเพื่อการสร้างระบบนิเวศบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออกพัฒนาการย้ายปลูกแบบ bare root technique ร่วมกับไม้ปักไขว้ปลูกหญ้าชะเงาใบฟันเลื่อยจากจังหวัดตราดสู่เกาะในอำเภอสัตหีบ ทั้งยังร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดตั้งศูนย์วิจัยพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากไผ่ดำเนินงานตามแนวทาง BCG โมเดลครอบคลุมการปลูกแปรรูปและเพิ่มมูลค่ามุ่งสร้างชุมชนนวัตกรรมต้นแบบพัฒนาการจัดการไผ่อย่างยั่งยืนรวมทั้งสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออกลานศิลป์ถิ่นบูรพาผ่านการแสดงหนังใหญ่ร่วมสมัยปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตปัจจุบันสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรม
เวลา 10:30 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังห้องศรีอยุธยาทรงเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่นักเรียนนักศึกษาที่ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์พระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีและเรื่องอักษรวรรณาธีรราชาธิบายชั้นประถมศึกษาตอนปลายได้แก่โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ตชั้นมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาได้แก่โรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีและถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่นักเรียนนักศึกษาที่ชนะเลิศการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นในหัวข้อความบันเทิงเชิงยุทธศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2567 ชั้นประถมศึกษาตอนปลายได้แก่โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ตชั้นมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาได้แก่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาในพระอุปถัมภ์ ในการนี้ประธานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปีการศึกษา 2567 แก่นักเรียนและนักศึกษาในเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวอย่างด้านความเป็นเลิศทั้งการเรียนดีและความประพฤติดี 22 คนและประทานเงินสนับสนุนกองทุนการศึกษาในเครือข่าย 22 แห่งสืบสานพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเป็นปีที่ 14 โดยมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดการแข่งขันขึ้นเพื่อส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอย่างสร้างสรรค์เป็นรากฐานพัฒนาตนเองเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุตามที่มีพระบรมราชโองการประกาศพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ 11 รูปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ประกอบด้วย พระราชสิทธิเวทีเป็นพระเทพวัชรสิทธิเมธีศรีสังฆกิจวิธานศาสนพานธุราธรมหาคณิตศรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 5 รูปพระศรีวัชรวิสุทธิ์เป็นพระราชวัชรคุณบัณฑิตสุวิธานปริยัติกิจมหาคณิตศรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดด่านในจังหวัดนครราชสีมา ศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปพระศรีธรรมภานีเป็นพระราชวัชรธรรมวาทีตรีปิฎกวิภูสิทธิ์มหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระมหาชำนาญมหาชาโนปริญญธรรม9ประโยควัดปากน้ำกรุงเทพมหานครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวัชรศาสตร์บัณฑิต พระมหาชินบัตรชินนะลาโย ปริญญธรรม9ประโยควัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระเมธีวัชรยานบัณฑิตพระมหาบัณฑิตปัณฑิตเมธีปริญญธรรม9ประโยควัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวัชรศาสตร์บัณฑิตพระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์วัดโพชัยจังหวัดหนองคายเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระภาว พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระสุธีวัชรบัณฑิตพระครูอรุณสุตาลังการวัดแจ้งจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวัชระพุทธิบัณฑิต พระมหาสุรศักดิ์ปัจจตนะเสโนปริญญธรรม7ประโยควัดราชสิทธารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระสิทธิวัชรบัณฑิตพระครูวาปีจันทคุณวัดหนองแคนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวัชรคุณบัณฑิต
ที่หอประชุมโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 974 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยและมอบแก่ราษฎรอำเภอนาวังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ตำบลนาเหล่าอำเภอนาวัง 3 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพและผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูณห้องประชุมโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์อำเภอนาวังโดยองคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในแต่ละส่วนราชการเพื่อน้อมนำไปปรับแผนในการช่วยเหลือให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อนพร้อมทั้งให้เฝ้าระวังและแจ้งเตือนประชาชนให้ติดตามสถานการณ์การเกิดพายุฤดูร้อนด้วย
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดนราธิวาสสนองพระราชดำริเพื่อสร้างการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมเรือนจำแห่งนี้ควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิง 2,915 ราย มีโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายมีการตรวจสุขภาพผู้ต้องขังที่สัมผัสอาหารปีละ1ครั้งมีโรงเรียนขออภัยครับมีโรงเลี้ยงอาหาร7แดนเป็นสัดส่วนและสะอาดตามมาตรฐานมีพยาบาลวิชาชีพ5คนพยาบาลเทคนิค1คนนักจิตวิทยา1คนและอสรจ120คนโดยมีการตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมและโรคผิวหนังเดือนละครั้งโรคติดต่อไม่เรื้อรังสัปดาห์ละครั้งด้านจักษุปีละครั้งตรวจสุขภาพจิตเดือนละ4ครั้งและตรวจด้วยระบบ telemedicine แก่ผู้ต้องขังจิตเวชเดือนละครั้งมีผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต91คนและได้รับการรักษาดูแลทุกคนมีมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขมีมุมราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่และมีเครือข่ายเข้าไปพัฒนาพฤตินิสัยอาทิกิจกรรมศาสนบำบัดอาชีวบำบัดและศิลปะบำบัดปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์2รายมีเด็กติดมารดาต้องโทษ2คน ส่วนสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสอำเภอเมืองมีเด็กและเยาวชนในความดูแล 28 คนส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายมีพยาบาลวิชาชีพ 3 คนนักจิตวิทยา 2 คนมีโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายมีการคัดกรองและประเมินสุขภาพจิตด้วยแบบคัดกรองทุกคนมีเด็กและเยาวชนที่มีปัญหา 8 คนได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลแม่ข่ายต่อเนื่องมีการตรวจพิสูจน์หาสารเสพติดในปัสสาวะและเส้นผมโดยสุ่มตรวจปัสสาวะทุกเดือนและตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของเด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ทุก 3 เดือนปัจจุบันไม่พบสารเสพติด ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโดยเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางจังหวัดนราธิวาสและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและความปลอดภัย
ส่วนที่เรือนจำกลางยะลาควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปี มีผู้ต้องขังชายหญิง 2,068 คน มีโรงพยาบาลยะลาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โอกาสนี้องคมนตรีเปิดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข เพื่อให้บริการหนังสือแก่ผู้ต้องขัง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลแม่ข่าย อุทยานการเรียนรู้ทีเคพาร์ค ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา ห้องสมุดประชาชนและภาคเอกชนจากนั้นเยี่ยมชมสถานพยาบาลซึ่งมีพยาบาลวิชาชีพ 6 คน นักจิตวิทยา 2 คน และอสรจ 75 คน จะมีแพทย์เข้าตรวจโรคทั่วไปเดือนละ 4 ครั้ง และจิตเวชเดือนละ 1 ครั้ง ทันตกรรมเดือนละ 4 ครั้ง และให้คำปรึกษาผ่านแอปพลิเคชันไลน์กรณีฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง มีศูนย์ฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติดในเรือนจำ และติดตามดูแลผู้ต้องขังที่พ้นโทษที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช 43 คน ได้รับการรักษาต่อเนื่องทุกคน ส่วนที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนยะลา มีเด็กและเยาวชนชายในความดูแล 68 คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและยาเสพติด มีพยาบาลวิชาชีพ 2 คน นักจิตวิทยา 2 คน มีโรงพยาบาลยะลาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจพิสูจน์หาสารเสพติดในปัสสาวะและเส้นผม มีการสุ่มตรวจปัสสาวะทุกเดือน และตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะเด็ก เยาวชนและเจ้าหน้าที่ทุก 3 เดือน มีการคัดกรองสุขภาพจิต และประเมินสุขภาพจิตด้วยแบบคัดกรองทุกคน พบเด็กมีปัญหา 9 คน ได้รับยาต่อเนื่องอาการดีขึ้น สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ หลังการปล่อยตัวจะส่งข้อมูลให้กับโรงพยาบาลตามภูมิลำเนา เพื่อรับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดการศึกษาสายสามัญและสายอาชีพ และฝึกวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาว จากนั้นเดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลยะลา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย สนับสนุนยาและเวชภัณฑ์แก่เรือนจำกลางยะลา และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนยะลา มีการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine สามารถรับการวินิจฉัย และตรวจรักษาจากแพทย์ และแพทย์เฉพาะทางได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วย ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และมีห้องสำหรับผู้ต้องขังป่วย แยกจากผู้ต้องขังขออภัยค่ะ แยกจากผู้ป่วยทั่วไป เพื่อพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย
ต่อจากนั้นเดินทางไปยังเรือนจำกลางปัตตานี ควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปี มีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 2,149 คน มีโรงพยาบาลปัตตานี เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ในการนี้องคมนตรีเปิดสถานพยาบาลหลังใหม่ สร้างขึ้นทดแทนหลังเดิมที่เสียหายจากเหตุจลาจลภายในเรือนจำเมื่อปี 2559 ปัจจุบันมีพยาบาลวิชาชีพ 6 คน นักจิตวิทยา 2 คน และอสรจ 100 คน ดำเนินงานด้านสาธารณสุขแก่ผู้ต้องขังเช่น ตรวจคัดกรองโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ ประเมินสุขภาพจิต คัดกรองการใช้สารเสพติด มีแพทย์เข้าตรวจผู้ต้องขังจากโรงพยาบาลแม่ข่ายทุกเดือน และดำเนินงานตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขังเช่น โรงเลี้ยง สูทกรรม และที่นอน ด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัย มีการจัดพื้นที่ในการฟื้นฟูสมรรถภาพเช่น พื้นที่ออกกำลังกาย และคัดกรองโรคซึมเศร้าในผู้ต้องขังสูงอายุ สำหรับโรงพยาบาลปัตตานีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางปัตตานี และสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานี มีห้องรักษาผู้ต้องขังป่วย แยกจากผู้ป่วยทั่วไป และมีบริการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine เพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ ไม่จำเป็นต้องไปที่โรงพยาบาล สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ และแพทย์เฉพาะทางได้ตลอด 24 ชั่วโมง สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานี มีเด็กและเยาวชนชายหญิงในความดูแล 37 คน โดยส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายและยาเสพติด มีพยาบาลวิชาชีพ 1 คน นักจิตวิทยา 2 คน มีโรงพยาบาลปัตตานีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย เข้าไปตรวจสุขภาพทั่วไป และตรวจสุขภาพจิต พบป่วยจิตเวช 2 คน มีการจัดทำแนวทางดูแลและการส่งต่อ ร่วมกับเครือข่ายสาธารณสุข อบรมบุคลากรให้มีความรู้และทักษะในการดูแลเด็กและเยาวชนจิตเวช มีกิจกรรมศาสนาบำบัด ทำกิจกรรมตามศาสนาที่นับถือเช่น โครงการถือศีลอด และโครงการค่ายจริยธรรม